ไอ้เจี๊ยบ ถอย ไอ้เจี๊ยบ ไป
ตีเกียบดิ มึงตีมันสิตีเกียบเลย ตีแรงๆดิตีอีก ตี ตีไปอีก
ต้องเอาน้ำฉีดอะบ้าน้ำ ไหนไอ้ที่ไหนอะ โอ๊ยลงไป ไอ้เจี๊ยบ ไอ้ยน ไป ไอ้ยน ตีไม่ให้ทั้งคู่เลยเอา ไป
มันแก่ <laughs> มัน แก่
แล้วก็ชักสาด สาดดีๆดิสาดเอาไอ้มันนั่นถีบแรงๆเออ หมดกู เออ
ไม่ปล่อยว่ะ
สาดไปอีก
น้ำก็ดันไม่ไหลด้วย
สาดดีๆ
เฮ้ย หมดแล้ว
เออ
ตีแรงๆตี
ตีแล้วทั้งคู่เลย
ตีเกียร์
ไอ้ย่นมันแก่มันไม่มี
เอาน้ำมา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไปหยุดไป
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยมันไม่ยอม มันสงสัยจะแค้นมากเลยนั่น
อ่ะเดี๋ยวเราไปเอารถพ่วงมาแล้วเผื่อไอ้แกไปขึ้นรถพ่วง
ไอ้ย่นมันแก่ไอ้ย่นมันแก่มันสู้ไม่ได้ ฟันก็ไม่มีด้วย เฮ้ย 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 หนูปล่อยลองปล่อยมันถ้าเราอยู่มันจะไอ้นั้นปล่อยดูลองออกไปเพราะว่าหมาตัวนี้มันได้ใจถ้ามีเจ้าของมันจะรู้หมามันได้ใจเองลองออกไปดิออกไปเดี๋ยวผมไล่เอง
เต็มเลยอ่ะ
เพราะว่าหมามันได้ใจมาแบบเนี้ยลองหนีลองดูลองหนีลองหนีลองดูหมาตัวนี้มันเป็นหมาได้ใจถ้าเจ้าของอยู่มันยิ่งกัดใหญ่เลยเพราะว่าผมรู้นิสัยหมาตัวนี้ดู ลองหนีลองดู เดี๋ยวไอ้ย่นมันก็จะหนีเองเชื่อผมดิเพราะว่าหมาตัวนี้เป็นหมาแบบถ้ามีเจ้าของมันจะอยู่ตรงนี้เลย เพราะว่ามันโชว์เจ้านายไง